ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องต้องน่าอิจฉาหรือเปล่านะคะ หลายคนเครียดเพราะทำงานหนัก แต่สาวคนนี้เครียดเพราะทำงานน้อย อึดอัดถึงขั้นอยากลาออก โดยเธอทำงานที่บริษัทเล็กๆแห่งนี้มาปีกว่า มีหน้าที่หลักๆในการติดต่อกับธนาคาร ซึ่งพนักงานแต่ละคนจะดูแลธนาคารต่างกัน จะมีงานหรือไม่มีก็ขึ้นอยู่กับธนาคารที่เรารับผิดชอบค่ะ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เธอแทบไม่ได้ทำงานเลย แม้แต่อีเมลเดียวก็ไม่มี หากมีงานให้ทำก็ทำเสร็จภายในไม่กี่นาทีถ้าให้หาความรู้เพิ่มก็นั่งหาจนเบื่อ เพราะเนื้องานไม่ได้มีอะไรยาก เธอพยายามถามหัวหน้าและเพื่อนๆว่ามีอะไรให้ช่วยไหม แต่ทุกคนก็บอกว่าไม่มี ทั้งๆที่พวกเขาก็ดูยุ่งสุดๆ ขนาดเข้าไปพูดคุยกับหัวหน้าแล้ว ก็ยังไม่มีงานทำอยู่ดี สิ่งที่ยากคือเธอว่างแต่ต้องทำตัวให้ไม่ว่าง บางครั้งต้องแอบเล่นโทรศัพท์เพื่อให้เวลาผ่านไปไวที่สุด มันเป็นการว่างงานที่น่าอึดอัดมาก อยู่บ้านเธอยังได้ทำงานบ้าน แต่อยู่ที่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย รู้สึกไร้ค่าจนอยากลาออก เธอจึงอยากปรึกษาว่าควรทนอยู่ หรือรอโบนัสแล้วค่อยลาออกดี ด้านคำแนะนำของชาวเน็ตนั้น ส่วนใหญ่มองว่าในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้ายังได้เงินเดือนปกติก็ทนอยู่ไปก่อน แต่ถ้าไม่ชอบจริงๆก็ควรลาออก เพราะมองไม่เห็นอนาคตในการเติบโตในสายงานนี้เลย แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ?